สวัสดีค่ะ วันนี้น้องมารวยจะไปแคมปิ้งนะคะ เออไม่ได้ไปนานมากเลยค่ะ ตั้งแต่หลังปีใหม่มานะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ไหน เราไปถึงเราจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะคะ โอเคค่ะ ถึงแล้ว มีเพื่อนๆอยู่นะ ถึงแล้วนะคะ รอพ่อกางเต็นท์น้องมาเลยยืนรอเลย ระหว่างที่รอพ่อทำห้องนั่งเล่นให้น้องมารวยอยู่นะคะ พ่อเล็กก็นั่งรอ ชม วิวแม่น้ำมีเสียงนกร้องด้วยนะทุกคน รีวิวห้องนั่งเล่นของน้องมารวยนะคะ ห้องนั่งเล่นหรือว่าเป็นห้องนอนพ่อ นี่คือห้องข้างล่างนะคะ ฝนตกฟ้าร้องหรืออะไร แล้วก็จะมีห้องส่วนตัวนะคะ แล้วก็จะมีที่นอนเป่าลมนะคะ แล้วก็พื้นก็จะปู เบาะอีกนะคะ มีพัดลมประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปดูข้างบนนะคะ จากห้องนั่งเล่น เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูห้องนอนของเรานะคะ นี่ขึ้นบันไดไปก่อน อันนี้ยังไม่มีนะคะ เฮ้ยหล่อจังเลยอ่ะ นี่นะคะ ก็จะมีที่นอนของน้องมารวยนะคะ ข้างบนแม่จะนอนกับพี่นศแล้วก็น้องมารวยนะคะ สองคนกับหนึ่งตัวนะคะ ที่เต็นท์จะเป็นขนาดหกฟุตนะคะ คือกว้างเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะห้อยพัดลมข้างบนนี้นะคะ แล้วก็ไฟ แบบนี้เลย ลูกเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูลานกันนะคะ เดี๋ยวนั่งพักสักแป๊บหนึ่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นสนามหญ้านะคะ ชั้นหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูชั้นสอง เดี๋ยวเดินให้สุดลานตรงนี้กันนะคะ นี่ไม่ร้อนนะคะ ข้างบนนะคะ น้องมาเดินมานี่ครับลูก เดี๋ยวแม่ปล่อย เอ่อ ถามแล้วนะคะ วันนี้ไม่มีหมานะคะ ที่นี่ไม่มีหมาใหญ่ แล้ววันนี้มีน้องมารวยมาตัวเดียว ไปเลยค่ะเดินกลับเต็นท์แล้วนะคะ ได้ยินเสียงน้องมารวยไหม อึ๊บ เก่งจังเลย เก่งจังเลยครับ อ่าน้องมารวยจะกลับเต็นท์น้องมารวยแล้วนะคะ ไปเลย นี่ เวลาหกโมงเจ็ดนาทีแล้วนะคะ เราเตรียมมื้อเย็นเป็น ย่างหอยแล้วก็กุ้งนะคะ อันนี้อีกหนึ่งเมนูนะคะ เป็นหมูย่างนะคะ แล้วก็เนื้อนะคะ รอแล้วค่ะ ทานข้าวกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าเลยนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ไม่มีฝนนะคะ เมื่อคืนเนี่ยตอนเช้าก็อากาศประมาณนี้ มาเลยก็นั่งดูน้ำ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปของเรานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย